วิววรรณรทหย่อนสตอรี่เด็ดอ่านแล้วมีสะดุ้งสำหรับนางเอกสาววิววรรณรทสนธิชัย โสดแล้วสวยออร่าขึ้นเป็นกองเลยละค่ะ ที่ปัจจุบันอายุ สามสิบสี่ ปีแล้ว ไม่ว่าวิวจะมาในลุคไหนๆก็ใจละลาย ซึ่งตอนนี้วิวก็ใช้ชีวิตโสดอย่างมีความสุขเลยค่ะ เดินหน้าทำงานที่ตัวเองรักอย่างเต็มที่ พร้อมทั้งใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวและเพื่อนๆ แล้วล่าสุดทำเอาแฟนคลับฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียว หลังวิวออกมาหย่อนสตอรี่เด็ดกลาง ไอ จี โดยวิวได้ออกมาโพสต์ข้อความภาษาอังกฤษ สั้นๆแต่ได้ใจความ โดยระบุว่า keep calm and let karma finish it ที่แปลเป็นภาษาไทยได้ประมาณว่า เงียบสงบแล้วปล่อยให้กรรมทำงานเอง ไม่รู้ว่าโพสต์นี้วิวนั้นตั้งใจที่จะสื่อถึงใครนะ แต่ที่แน่ๆอ่านแล้วมีสะดุ้งอย่างแน่นอน ไม่มีคำหยาบแต่บาดลึกถึงหัวใจ อย่างไรก็ขอให้วิวใช้ชีวิตอย่างมีความสุข มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ